แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาชม เมล็ด และผลและใบของ มะค่านะคะ หลายคนหลายท่านอาจไม่รู้จักเนาะต้นมะค่านะคะ จะเป็นไม้เนื้อแข็งเนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะก็จะมีเนื้อไม้ที่แข็งมากนะคะ เวลาเขาแห้งไป ใบมะค่าจะมีลักษณะแบบนี้จ้า เหมือนที่นำมาทำหมวกนะคะ ก็ใบเล็กใบใหญ่ก็แล้วแต่ความสมบูรณ์ของลำต้นนะคะ ดอกก็จะเป็นแบบนี้จ้า และนี่ก็จะเป็น ฝักที่แก่นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้จ้า ฝักสุกแล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ แล้วก็จะ มีเมล็ดข้างในนะคะ แล้วเขาก็จะร่วง นี่นะคะ เป็นแบบนี้ ก็จะมีเมล็ดเป็นสีน้ำตาลแล้วก็จะมีสีเหลืองแบบนี้ ดำเนี่ยถ้าแก่ก็จะนำไปต้มนะคะ กินได้ ผลมะค่าจะมีสองแบบสองชนิดนะคะ